ที่มีปัญหาเรื่องต่อมทอนสินหนักเสพตอนนั้นกับไมเกรนค่ะอันไหนแรงกว่ากันผมจําไม่ได้แล้วเหมือนกันคู่กันเลยค่ะพอกันเลยสลับกันระดับหนึ่งถึงสิบเป็นเยอะอะค่ะต้องไปฉีดยากลางดึกอะค่ะเกินสิบเลยใช่ไหมค่ะอ่ะแล้วยังไงครับพอเล่าอาการให้ฟังดอนได้ไหมคะะตอนนั้นก็โรคประจําตัวเนี่ยนะจะมีอยู่สองอย่างก็คือว่า เป็นต่อมทอนซิลอักเสบกับไมเกรนจะเป็นสลับกันเดือนหนึ่งเนี่ยจะสลับกันสองอย่างมาต้องาเลยใช่ค่ะจะกินยาตลอดเลยทั้งเดือนเนี่ยทอนซิลนี่จะมาตอนที่อากาศเย็นแล้วก็ฝนตกอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะนุจะกินยาตลอดเลยแล้วจะพูดไม่ได้อาการคือค่ะไม่มีเสียงเลยไม่มีเสียงเลยแล้วเจ็บคอแสบคอมากแล้วกินยาก็กินยาก็ตอนแรกอะไปก็คือว่าต้องฉีดยาก่อนฉีดยา อ่าฉีดยาแล้วคุณหมอก็จะจัดยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบอือ่าแล้วก็ลดอาการแพ้ครับนะคะหลายตัวมากต้องกินตลอดพอต่อมทอนซิลเริ่มจางลงก็เริ่มมาปวดหัวไมเกรนไม่รู้อาจจะเครียดด้วยไงอาอาจจะเครียดด้วยแล้วก็พักผ่อนน้อยเพราะว่าช่วงสี่ถึงห้าปีที่แล้วเนี่ยนุชเพิ่งคลอดน้องนะคะคลอดน้องแล้วก็จะพักผ่อนน้อยเพราะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วเป็นอย่างนี้กี่ปีประมาณห้าปีค่ะ โอ้โหทุกเดือนทุกเดือนค่ะต้องกินยาตลอดก็ต้องไปหาหมอใช่พอไมเกรนก็กินยาแค่ปวดใช่ค่ะพอไมเกรนหายกลับมาทอนซินใช่ค่ะมันตรงเวลาเป๊ะเลยเป๊ะเลยค่ะโอแลกนี้ช่างมีระเบียบจริงๆเหมือนเหมือนก็เป็นโรคประจําตัวเป็นมันติดตัวเราตลอดเลยอ่ะแล้วตอนที่ตั้งท้องค่ะมีน้องเนี่ยให้นมก็ต้องทานยาไม่ไม่ตอนนั้นยังค่ะ คือใช่ตอนพอตอนนั้นน่ะยังไม่เป็นแต่พอเริ่มน้องเริ่มโตเริ่มเหมือนมันสะสมมั้งพอน้องเริ่มโตค่ะประมาณคืออดนมแล้วค่ะหย่านมแล้วตอนนั้นน่เริ่มน้องเริ่มโตเริ่มดื้อเริ่มอะไรเริ่มใช่ใช่เริ่มเป็นตอนนั้ก็ยังดีนะไม่เป็นตอนที่มีน้องด้วยก็อันตรายใช่เสร็จแล้วยังไงหาหมอทุกอย่างทุกอย่างค่ะกแพ้ทัยโอย่าแพ้ใช่ส่วนส่วนไมเกรนเนี่ยนะคะเวลาแดดร้อนเราออกไปตากผ้า พ้าอ้อมลูกเนี่ยแดดร้อนเนี่ยตากผ้าเราผ้าลูกโดนแดดนี่นะคะพอเข้ามาเนี่ยมันจะปวดเบ้าตามากเลยเราต้องหลับตาพอหลับตาแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนมีดวงไฟอะนะคะขึ้นที่ตาเต็มเลยวิ่งวิ่งวิ่งวิงมีดวงไฟขึ้นที่ที่ตาเนี่ยเต็มเลยแล้วก็พออีกสักพักหนึ่งจะเริ่มปวดที่ท้ายทอยขึ้นมาที่ศีรษะครึ่งหนึ่งนะคะปวดอยู่อย่างนั้นบางทีเดินเซเซแบบไปข้างที่ปวดเลยนะคะ อยู่อย่างนั้นนานมากถ้าไม่มียาแก้ปวดไมเกรนกินแล้วก็ยาที่เพิ่มเลือดเลี้ยงสมองค่ะขยายหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองก็จะปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะสองสามชั่วโมงค่ายาเดือนนึงเท่าไหร่ก็เยอะค่ะไปหาคุณหมอก็เยอะจนจนแฟนบอกว่าคงไม่ได้หายเพราะกินยาคงจะตายเพราะกินยา ค่ะเพราะว่านุชยาเยอะมากใช่ค่ะเพราะว่านุชเวลานุชเอาซองยาเนี่ยที่จะมาทิ้งอะนะคะมันเยอะมากอะค่ะมันกรอบมาเป็นกรอบกรอบกำกำเลยตู้ยานุชเนี่ยจะมีแต่ยานุชทั้งนั้นเลยนี่ไงเขาถึงบอกตอนนี้ให้เอายาพวกนั้นไปแลกไข่มันทิ้งไปเลยมัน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 ช้าไปแล้วค่ะมันมันตอนนี้มันหายแล้วเป็นปีเพราะว่านุชได้บิมเมื่อตอนเดือนกุมภาปีห้าสี่อะใครอย่าเอาเผลอเอาบิมไปแลกนะ เสียของมีประโยชน์ก็เยอะเลยนะฮะอาจารย์ครับต่อมทอนซินอักเสบนี่มันมันเป็นโรคที่เกิดจากอะไรครับแล้วก็มีโอกาสเป็นกรรมพันธไหมคงไม่เป็นกรรมพันนะไม่เกี่ยวกับกรรมพันค่ะคือต่อมทอนซินเนี่ยมันทําหน้าที่ดักเชื้อโรคนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันดักเอาไว้เยอะมันก็มีโอกาสเกิดการอักเสบอ,อะไรได้นะ,ะเพราะฉะนั้นถ้ามัน คือต่อมทอนซิลอักเสบนี่ถ้านานๆอักเสบเนี่ยนะมันก็ไม่เป็นไรแต่นี้อักเสบบ่อยมากเพราะปกติเขาบอกว่าถ้ามันอักเสบประมาณสี่ครั้งต่อปีเนี่ยนะฮะค,คือเป็นทุกสามเดือนเนี่ยหมอเขาจะแนะนําให้ตัดใช่ค่ะ<อ>เคยค่ะคุณหมอแนะนําให้ตัดแต่ว่าเราก็ไม่อยากอะค่ะเราก็ไม่อยากเราก็หาอาหารเสริมทุกชนิดเลยมา,มาลองทานดูทานดบาูบางตัวก็นอนหลับกินอิ่มนอนหลับอ้วนตุย้ยแบบ อ้วนมากเลยะบวมบวมเลยใช่ใช่ใชกินกินอิ่มนอนหลับทําให้เรานอนหลับแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่หายไม่หายค่ะหมอไหนยาไหนไ<ม>ก็ไม่ดีขไม่หาย,หายก็ยังบอกว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยตนตลอดจนสามีบอกว่าต้องตายเพราะกินยามากกี่ปีนะฮะตอนประมาณห้าปีค่ะเป็นอยู่ห้าปีห้าปีสุดท้ายแล้วมาเจอบิมค่ะมีพี่เขาม,มาแนะนําเราก็ ตอนแรกเราก็ไม่อยากเชื่อหรอกนะเพราะว่าเราลองอาหารเสริมมาเยอะนะคะครเราก็ไม่อยากเชื่อแต่ทีนี้ว่า,าก็ลองดูเพราะว่าเราดูในที่พี่เขาเอางานวิจัยของอาจารย์มาให้ดูแล้วก็ออกทีวีด้วยออกข่าวด้วยนะคะมีอะไรการันตีมากมายเราก็เลยลองเผื่อเราจะหาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ราคาก็พอรับได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพราะว่าเราก็เป็นคนที่กินอาหารเสริมตลอดอยู่แล้วนะคะเราก็เลยลองดูเรื่องเรื่องต่อมทอนซินนะแพ้ที่ว่า เจ็บคอหายใจลําบากเนี่ยนะคือน้ําลายไม่ลงเนี่ยนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยดีขึ้นเลยเพราะตื่นเช้ามาทุกที่เรานอนห้องแอร์นะคะแต่นูต้องเปิดแอร์นอนอ่ะอุณหภูมิที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดคือสงสารลูกกับสามีมากเลยแต่มันจะร้อนเลยนะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเย็นไม่ได้ไงคะเย็นก็เย็นนานก็ทรมานใช่พอตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเจ็บคอมากอืเจ็บคอแล้วเราแสบคอแล้วแล้วตรงนี้เนี่ยมันติดไปยันลูกด้วยนะคะ ติดไปถึงลูกด้วยลูกก็เป็นภูมิแพ้ต่อมทอนซิลเหมือนกันอแล้วลูกนุ๊นุ๊กก็ให้ได้นุ๊กก็ให้บิมแต่บิมเป็นตัวน้าอะ,ค,ะค่ะน้ํามังคุดให้ลูกค่ะแล้วลูกก็ดีมากแล้วก็มาถามอาจารย์ว่าลูกนุ๊ตัวร้อนเนี่ยต้องต้องทำยังไงอาจารย์บอกว่าให้ดื่มน้ํามังคุดสิบนาทีตัวลูกคุณจะเย็นนุ๊ก,ก็กลับไปทดสอบเลยนะจริงๆค่ะอแล้วลูกนุ๊ก็จะไปหาคุณหมออย่างเงี้ยตลอดเหมือนกันเหมือนกคืออยู่โรงพยาบาลเดียวกัน แม่กับลูกอยู่โรงพยาบาลเดียวกันถ้าไปหาคุณหมอเนี่ยไปเป็นคู่ไปเป็นคู่ค่ะได้ส่ลรถไหมฮะไม่ได้ค่ะอ๋อเดีวก็ค่ะแล้วเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วถามว่าสามีนอนอยู่ด้วยเนี่ยจะติดไหม <c oughs> แน่นอนค่ <c oughs> ต้องติดแต่เขาเป็นผู้ชาย <c oughs> เขาแข็งแรงกว่าเราแต่เขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นไซนัสอักเสบ ก็ใกล้เคียงกันล่ะใช่เกี่ยวกับโรบคือเขาไม่ออกไม่ออกอาการอย่างเรามากนะคะแต่เขาเหมือนเขาเป็นเลื้อรลังอ่ะอืมอ่ะเขาก็ไปทํางานเขาก็ไปหาคุณหมอโดยที่เราไม่รู้เรื่องไงเขาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้น้าเกลือมาล้างจมูกให้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเราก็ไม่เคยดูในเรื่องยาของเขาอะนะคะเขาก็จัดการตัวของเขาเองครับแต่ทีนี้ว่าพอเรากินแล้วเราดีเราอะไรเงี้ยพราเขาเราเห็นเขาเขาชอบแน่นจมูกบ่อยๆเราก็เลยให้เขาลองบิมดูไงออืมผลเป็นยังไงฮะ ผลผลก็คือว่ามันขับออกอะจนสามีบอกว่าเอาอะไรมาให้กินเนี่ยจากที่แบบว่าขับยังไงหมาถึงเลือดออกจมูกเลือดสดสดสั่งออกมาเลือดออกจมูกแล้วก็มีอะไรนะ่ะเสมหะเสมหะเขียวๆออกมาเต็มคอเลยออกมาเนี่ยเป็นเขียวๆเลยจากที่ร่างกายปกติอะ <O of. S 2> แต่ลองให้เขาบิมดูอะเขาก็เลยแบบว่าเอาอะไรมาให้เขากินอะไรเงี้ยนี่กินไปแค่ไหนฮะอวันแรกแล้วก็พอวันที่สองวันที่สองนี่เลือดออกเลย แล้วก็มาถามมาถามมาถามอาจารย์อีกอาจารย์บอกว่าสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่าเราเป็นภรรยาเรายังไม่รู้เลยนะว่าสามีเราเป็นไซนัสเราก็โทรไปถามเลยป๋าป๋าเป็นไซนัสหรือเปล่าอ้าวป๋าเป็นไซนัสไม่รู้เหรออ้าวไม่รู้อ้าวแต่ด็อกเตอร์รู้คุณเป็นอะไรกันเนี่ยอ๋อคือโทรมาเล่าอาการให้อาจารย์ฟังไม่มาหาอาจารย์เลยที่ที่บริษัทเลยอาจารย์ก็บอกเลยว่าอาการแบบนี้น่าจะเป็นไซนัสอ่าสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่าไซนัสอักเสบหรือเปล่ารุนแรงด้วยนะใช่ ให้สามีคุณกินต่อไม่เกินเจ็ดวันสามีคุณจะหายจากโรคนี้เลยแล้ว,ลวไอ้ที่มันมันออกมาเยอะๆเนี่ยมันอันตรายไหมครับพี่านครับค่ะ,คะก็โทรไปถามเขาเขาบอกเป็นออ่าท่านด็อกตอรรู้แต่ว่าภรรยาไม่รู้แล้วก็มีหลายเรื่องที่คุณยังไม่รู้นะเอ๊ะผมมาแย่อะไรเขาให้เขากลัวเขาแต,แตกแยกแล้วแบบเนี้ยเออแต่ทุกวันนี้เขาหายดีหายดีค่ะแล้วเชื่อไหม เชื่อค่ะเออศรัทธาเลยนะฮะค่ะนะฮะแล้วแล้วของของคุณนุชเองแหละไอต่อมทอนซินกับไมเกรนก็ตอนนี้ไม่เคยได้กินยาปฏิชีวนะเลยไม่เคยได้หาคุณหมอไม่เคยต้องฉีดยานานมาระยะกี่ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วฮะปีกว่าและะ้วค่ะตั้งแต่บิมเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าสี่มาถึงตอนนี้แล้วตอนนี้นะนุชไม่ได้บิมทุกวันนะคะนุชบิมสองวันครั้งหนึ่งสามวันครั้งหนึ่งบางทีอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเองนะเพราะว่าคือเราไม่มีอาการแล้วว่าขนาดฝนตกอย่างเนี้ย ฝนตกอย่างเงี้ยเราก็โดนละอองฝนอะไรตลอดอะ่ะเรายังไม่เป็นเลยอะ่ะจะบอกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับคืออาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการติดเชื้อครับเชื้ออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับคงจะเชื้อแบคทีเรียแหละนะครับพอมันติดเชื้อก็แพร่กันทั้งครอบครัวแล้วก็เรื้อรังคนะเรื้อรังโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเรื้อรังเราก็คิดว่าเป็นการ,การแพนะ้คือการที่ที่ผมวิเคราะห์ได้ก็เพราะว่า เขาใช้ตัวสีเขียวใช่ไหมใช่ค่ะบีมตัวสีเขียวนะครับแล้วก็หายไปทั้งลูกทั้งแม่แล้วก็ทั้งครอบครัวเลยสาเหตุก็เพราะว่าไอ้สีเขียวของเรามีความสามารถในการจัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็งฉมังมากๆนะฉมังมากๆครับไม่ใช่เป็นยานะครับคือฉมังมากก็เพราะว่าไปทําให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะที่ไปจัดการกับอาการเหล่านั้น อ,อักเสบซึ่งเกิดขึ้นจากการติดเชื้อนะครับเพรเมื่อเชื้อถูกจัดการโดยเม็ดเลือดขาวที่ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ยถูกกระตุน้นให้มีความสามารถในการจัดการมากขึ้นนะเราก็หายมันง่ายแค่นี้เองเป็นบานของเราไม่ได้ไปฆ่าเชื้อโดยตรงครับเขาไปสร้างตัวเราเนี่ยเม็เลือดขาวในตัวเราเนี่ยให้มีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่กําลัง รบเรากับเราอยู่ตอนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ,อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัจจุบันนี้เราบอกว่าถ้าแผนปัจจุบันถึงทางตันขอให้นึกถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลน,นะครับถ้าแผนปัจจุบันถึงทางตันให้นึกถึงการสร้างการปรับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะฮะ